ไปดีพี่น้องวัตถุทุกคนสวัสดีจำวันนี้มารีวิวของฝาก จากทางไหนเนาะมาลุ้นกันก่อนค่ะว่าข้างบ้าของไผ่นะคะเนาะมาลุ้นก่อนค่ะ มาค่ะมาลุ้นกล่องของฝาก อันเพว่าไปเบิ่งเพิ่นได้ละ น่าสิเป็นของย่าแม็กกันเนี่ยนี่ตัดข้างๆนี่ก่อนนี่นะ เออนี่ออกก็ได้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะ คุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะคะเนาะขอบคุณช่องพี่ยู ที่ทำให้เรามารู้จักกันนะคะอ้าวน้องฝนสวัสดีนะสิ
สบายดีจ้ะปะลุง
อ้าวน้องฝนเป็นคนแกะแทนแทนแทนมามีอะไรข้างในนะคะ ว่าไปเห็นเลยล่ะไปเห็นแล้วว่าต้องเป็นของตะของ <laughs> แมนอีดี <laughs> เอาดูลองดูทุกคนเอาเปิดดูมีอะไรบ้างมีผ้าถุง จากแม่จากไอ้ย่าแม็กบ้านสวนเรนเรดิโอ
อะไรอ่ะ มีกระเป๋าด้วย
บ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ว่ามีอะไรบ้างครับแกะออกมาน้องฝนแกะออกมาให้หมด แกะออกมาค่ะ แกะออกมานี่นี่ด้วยออกมาออกมาแล้วเข้ามาดูด้วยกันมาค่ะ อันนี้ นี่ด้วยค่ะ หมดแล้วนะคะ มาดูค่ะ นี่เลยค่ะ ใส่ทางหลังนี่น้องฝน โอ้โห มีอะไรเนี่ย ใบมะกรูด <laughs> ใบมะกรูดพร้อม มีไอ้ขนมจีน ไหมไทยนะคะไหมสะขนมจีนไหมไทยกี่ห่อนะฝนนับ ห้าห่อค่ะ ห้าห่อแล้วก็มี ยาหมอง ชอบมากๆเหมือนกันเลยนะยาหมองนี่ แล้วก็มีผ้าถุง มีกระโปรงน้องฝนมาเปิดดู มาเปิดดูเลยเร็วๆสวยสีสวยเพว่าว่าแล้วมันต้องเป็นของ <laughs> ต้องกันแน่นอนแน่น้องฝนถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปหน้าปกวางอย่าไป อย่าไปค่ะอย่าไป ได้รับของแล้วนะคะย่าแม็กจ้า ได้รับของฝากจากย่าแม็กแล้วจ้า บ้านไอ้ย่าแม็ก ช่องพี่ยูบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ บ้านไอ้ย่าแม็กนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กันนะคะเนาะขอบคุณ ย่าแม็ก ที่ส่งไอ้ขนมจีนแล้วก็ผ้าถุงมาให้สองผืน ก็ยาหมองสอง เอ่อเส้นขนมจีนไหมไทยนะคะเนาะห้านะคะเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะย่าย่าแม็กจ๋าขอให้ย่าแม็กสุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปนะคะเนาะสุขภาพแข็งแรงนี่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าสุขภาพแข็งแรงก็จะ เอ่อ เงินทองก็จะไหลมาเทมานะคะเนาะ ขอบคุณมากๆนะย่านะ ขอบคุณมิตรภาพขอบคุณช่องพี่ยูที่ทำให้เรารู้จักกันนะคะเนาะ มิตรภาพดีๆที่แบ่งปันให้กันค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะย่า เนี่ยชอบมากเลยผ้าถุงเนี่ยชอบสีสวยมาก ไปจองแต่รีวิวแล้วล่ะ <laughs> ไปจองแต่รีวิวที่จะส่งแล้วว่าแม่นใช่ใช่เลย เป๊ะเลยน่ะ เป๊ะเลยมีมะนงมะนาวของ <laughs> คอยดูว่าของใคร แต่ในใจได้รู้แล้วที่ว่านั้นน่ะจะมีบักดินฟ้าหรือว่าบักดินไม้อันนั้นของแม่หวานอันนั้นน่ะเป๊ะไปดูแล้วว่าแม่นเลย <laughs> ขอบพระคุณมากๆนะ ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงค่ะเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไป หน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรือง ช่อง YouTube ก็ขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆค่ะ ขอบพระคุณมิตรภาพ ขอบพระคุณพี่ยูที่ทำให้รู้จักกัน เราต่างบ้านต่างเมืองก็มาเจอกันทาง YouTube หน่อยเนาะ ขอบพระคุณน้ำใจค่ะ ที่แบ่งปันให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดีใจมากๆค่ะ นะคะ จ้าคลิปนี้ก็มีอย่างไรเลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้าพี่น้องจ้าฝากติดตามช่องบ้านสวนเรนเรดิโอด้วยนะคะ แล้วก็บ้านแม่หวานกินง่าย แล้วก็บ้านแม่ติ๋วนะจ้านะคะ ขอให้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยค่ะนะคะ ที่สำคัญก็คือฝากบ้านย่าแม็กบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ คลิปนี้เขาขอจบไว้เพียงแค่นี้จ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนค่ะ แค่นี้นะคะ ที่แพรวาพูดดังๆเพราะอะไรนะ เสียงเพลงบ้านงานค่ะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายจุ๊บๆจ้า